ท่านผู้ชมคะในช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ ก็เท่ากับเข้าหนึ่งปีเต็มแล้วเนี่ยนะคะ แน่นอนค่ะภาคธุรกิจก็ประสบปัญหากันมากมายนะคะ แต่อีกส่วนหนึ่งที่ประสบปัญหาไม่แพ้กันเลยนะคะ ก็คือเรื่องของการศึกษา แม้กระทั่งการเรียนเนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนรูปแบบนะคะ มาเน้นออนไลน์มากขึ้น แต่ออนไลน์แล้วเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆ ทั้งในฝั่งของสถานศึกษาเอง ในฝั่งของพวกนักเรียนนิสิตนักศึกษาเนี่ยมีความพร้อมกันแค่ไหนนะคะ นอกจากนั้นค่ะยังเรื่องของค่าเทอมอีก เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าสถานศึกษานะคะมีนโยบายมีแนวทางในการที่จะช่วยนักเรียนนิสิตนักศึกษาอย่างไรบ้างนะคะ ในวันนี้เนี่ยค่ะเราก็จะคุยกับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ซึ่งแขกรับเชิญของเรานะคะ ก็คือดรจงรักวัชรินทร์รัตน์นะคะ ท่านเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ สวัสดีค่ะท่านอธิการ
สวัสดีครับคุณชาลอต
จะเรียนถามว่าในช่วงโควิดหนึ่งปีมานี้เนี่ยนะคะ ทางมหาวิทยาลัยต้องมีปรับเรื่องของการเรียนการสอนยังไงบ้างคะ
ก็แน่นอนเราเราปรับเปลี่ยนอย่างรวดเร็วนะครับก็จากการเรียนการสอนใน classroom เป็นหลัก นะครับแล้วก็มีการทำแลบก็เปลี่ยนมาเป็นออนไลน์ในช่วงแรกๆการที่จะทำออนไลน์เนี่ยระบบก็ต้องพร้อมโชคดีว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็เป็นมหาวิทยาลัยหนึ่งซึ่งมีชื่อเสียงด้าน ไอ ที เรามีพื้นฐานอยู่แล้วแล้วเรามีหลายวิทยาเขต เราก็มีระบบการเรียนการสอนทางไกลอยู่แล้วเป็นพื้นฐานแต่ว่าก็ไม่ได้ทุกคนเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่ง ที่ต้องปรับเปลี่ยนยิ่งใหญ่เพราะว่าอาจารย์เรามีเกือบเกือบ สามพันห้าร้อย คนแล้วก็นิสิตก็มีเกือบเกือบ เจ็ดหมื่น คนฉะนั้นองค์คาพยพเหล่านี้ต้องไปด้วยกันทั้งอาจารย์ก็ต้องปรับเปลี่ยนกระบวนการเรียนการสอนซึ่งต้องเน้นออนไลน์แบบ Active ออนไลน์ไม่ใช่ไม่ใช่พูดอย่างเดียวนิสิตเองก็ต้องเตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือเรื่องโทรศัพท์เรื่องคอมพิวเตอร์เรื่อง Wi-Fi นะครับฉะนั้นทั้งสองฝ่ายต้องมีปฏิสัมพันธ์มหาวิทยาลัยเองก็พยายามที่จะให้มีคอมพิวเตอร์ให้ยืมมีระบบ Wi-Fi ที่เร็วขึ้นซึ่งมันผ่านมาหนึ่งปีแล้วก็ผมคิดว่าปรับตัวได้ได้ดีพอสมควรแล้วก็รวดเร็วแล้วก็ เปลี่ยนจากวิกฤตที่มีอยู่ให้เป็นโอกาส
ปัญหาหลักๆเนี่ยนะคะก็คือนักเรียนนิสิตนักศึกษาเนี่ยบางทีก็อาจจะ ไม่มีทุนที่จะเรียนต่อนะคะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะมีการตกงานหรือว่ารายได้ลดลงเนี่ยทางมหาวิทยาลัยมีโครงการช่วยเหลือยังไงบ้าง
คือจริงๆเรามีเยอะแต่ผมรู้ว่ายังไม่ครอบคลุมหรอกฮะตั้งแต่มีการ ลดค่าเทอมเทอมแรก สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เป็นเงินเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบล้านนะครับแล้วก็มีส่วนอื่นเช่นเยียวยาสำหรับนิสิตที่เดือดร้อนก็ให้อีกคนละหมื่นนะครับก็มีคนสมัครประมาณสักพันกว่าคนแล้วก็มีโครงการให้นิสิตช่วยงานแล้วก็มีโครงการที่ให้ทุนต่างๆเนี่ยเป็นร้อยล้านนะทุนการศึกษาปกติรวมทั้งที่เรามีอยู่แล้วก็คือทุนเด็กเรียนดีคือคนที่ได้ เอ เยอะๆเนี่ยก็ปีหนึ่งประมาณสักยี่สิบสามสิบล้านก็จะต้องแจกในภาพรวมก็ เราใช้เงินประมาณสัก สามร้อยล้าน ในการแก้ไขปัญหา
ทางมหาวิทยาลัยนะคะก็ต้องมีความจำเป็นที่จะต้องเปิดปิดเนี่ยนะเมื่อมีคำสั่งของทางภาครัฐเนี่ยนะคะแล้วก็ทางนิสิตเองก็ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพตลอดก็คืออยู่ต่างจังหวัดตามจังหวัดต่างๆเนี่ยเขาก็จะต้องอ้าวแพลนในการเดินทางมาต้องเรื่องของมัดจำหอพัก เรื่องของที่อยู่อะไรพวกนี้ค่ะทางมหาวิทยาลัยมีการช่วยเขายังไงบ้างอะคะ
คือผมได้มอบโจทย์เลยว่าเรื่องหอพักเนี่ยนะครับว่าถ้านิสิตไม่ได้มาอยู่ไม่ต้องเก็บเงินแม้ว่าจะเป็นหอพักที่นิสิตจองไว้แล้วแต่ว่าเราก็ทำได้เฉพาะในมหาวิทยาลัยส่วนนิสิตที่มาพักก็ลดให้ครึ่งหนึ่งแต่ถ้านิสิตไม่ได้มาพักอยู่ที่บ้านนะครับก็ไม่คิดเงินเลยไม่ไม่ที่ที่จองไว้ก็ไม่เป็นไรผมเพิ่งออกเรื่องใหม่ก็คือว่าให้นิสิตที่รู้สึกว่าตัวเองเดือดร้อนโดยไม่มีข้อจำกัดนะครับให้ยื่นเรื่องไปที่ ทุกส่วนงานเพื่อกระจายความรับผิดชอบให้คณะทุกคณะรับเรื่องร้องเรียนของนิสิตว่านิสิตเดือดร้อนอย่างไรแล้วเราจะหามาตรการสนับสนุนซึ่งก็คงจะเป็นการสนับสนุนเป็นเป็นเงินเป็นหลักนะครับก็อาจจะประมาณสัก ห้าพัน ถึง สองหมื่น นะต่อรายขึ้นอยู่กับความเดือดร้อนของนิสิตและที่สำคัญผมก็ประกาศออกเป็นแคมเปญทางการนะเดี๋ยวผมจะให้กองกิจการนิสิตเนี่ย รวบรวมว่าใครที่รู้สึกว่าตัวเองจะเรียนไม่ได้จริงๆเดือดร้อนจริงๆนะครับจะให้มาลงชื่อที่กองกิจการนิสิตเพื่อเราจะ ประกาศตัวเองและจะช่วยเด็กให้ได้เรียนให้ได้ก็คือจะไม่มีใครไม่ได้เรียนเพราะปัญหาเรื่องโควิดแล้วบอกว่าไม่มีเงินแล้วไม่มีโอกาสได้มาเรียนที่เกษตรศาสตร์คืออยากจะช่วยคนที่เดือดร้อนมากกว่ามากกว่าที่จะไปหว่านแหทางมหาวิทยาลัย
ทราบว่าทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ได้พยายามที่จะให้นิสิตนักศึกษาเนี่ยมีงานที่จะเป็นรายได้เสริมด้วยอันนี้เราทำยังไงได้บ้างนะคะ
งานในมหาวิทยาลัยนี่เยอะมีเยอะมากนะครับตั้งแต่งานในเรื่องบัญชีเรื่องการคลังเรื่องการดูแลสวนความสะอาดเรื่องของระบบจราจรรวมทั้งเรื่องของกิจการนิสิตทั้งหลายในงานเยอะมากอยากจะให้นิสิตได้มีโอกาสในการที่มาทำงานให้มหาวิทยาลัยแล้วก็ได้เป็นเหมือน ที เอ อาร์ เอ คือ Teaching Assistant กับ Research Assistant คือผู้ช่วยวิจัยกับผู้ช่วยสอนและผู้ช่วยปฏิบัติงานนอกจากเรื่องแก้ปัญหาเรื่องการเงินที่เขามีอยู่แล้วจะได้ฝึกเด็กทำงานด้วยนะของทุกอย่างไม่ได้มาเปล่าก็ต้องฝึกฝึกฝึกคนได้ทำงานก็เป็นสิ่งที่มหาลัยจะเน้นเรื่องนี้ไป
เราได้ใช้หรือวางงบประมาณไว้สำหรับในเรื่องของการช่วยเหลือพวกนิสิตเนี่ยนะคะในช่วงโควิดเนี่ยทั้งหมดนี่เราได้รับอนุมัติมาเป็นงบประมาณประมาณเท่าไหร่คะ
ขอกรอบว่าว่าว่าจะต้องใช้เงินประมาณห้าร้อยล้านสำหรับช่วยเหลือนิสิตแต่อย่างไรก็ตามในส่วนอื่นเนี่ยเนื่องจากว่า ปีหนึ่งอาจจะมีเขาเรียกว่ากองทุนนิสิต กองทุนนิสิตเนี่ยคณะต่างๆมีอำนาจได้เองเลยท่านคณบดีกับคณะผู้บริหารในในในแต่ละคณะซึ่งเรามีอยู่ประมาณสักสามสิบกว่าส่วนงาน ที่จะต้องมีหน้าที่ในการมีเงินคณะหนึ่งประมาณสี่ถึงสิบล้านแล้วแต่คณะใหญ่คณะเล็กนะแต่ละคณะก็สามารถเอาเงินก้อนนี้ซึ่งกิจกรรมนิสิตในช่วงโควิดเนี่ยน้อยนิสิตออกค่ายไม่ได้นิสิตไปต่างจังหวัดไม่ได้นิสิตไปต่างประเทศไม่ได้ก็บอกเป็นนโยบายว่าให้เอาเงินส่วนนี้ ที่จะทำกิจกรรมนิสิตเนี่ยมาเป็นกองทุนสำหรับที่ให้นิสิตมาขอเยียวยาซึ่งผมคิดว่าก้อนนี้เบ็ดเสร็จทั้งมหาวิทยาลัยเนี่ยเดาได้ผมผมไม่ได้เช็คตัวเลขแต่ว่าน่าจะมากมากกว่าหนึ่งร้อยล้าน
ค่ะในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านอธิการมากนะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจทั้งในฝั่งของมหาวิทยาลัยแล้วก็บรรดานิสิตรวมถึงนักศึกษานักเรียนในที่ต่างๆด้วยนะคะแล้วก็คิดว่าอันนี้อาจจะเป็นแบบอย่างหรือสถานศึกษาบางแห่งก็ได้ทำอยู่แล้วด้วยนะคะก็ขอขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ